ตัวนี้ เป็นเม็ดเบอร์เก้าตัวแรกนะเนี่ย
โอ
อาทองแดง้ เห็นไหม คลิปนี้เนี่ยเราจะมาแกะให้ดูเลยใช่ไหมแต่ไม่ได้แกะเครื่องนะเว้ยแกะเครื่องนี่น่าจะนานทุกคนน่าจะได้เอากลับไปบ้านนะแล้วค่อยประกอบมันคือมันจะนานไงเพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ยเรามีสนามถูกไหม
ใช่ ใช่
เออแล้วก็เราจะไปทำอะไรเอารถไปทำเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ทุกคนผมบอกเลยว่าใครที่รอดู
ใช่
เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ย งานนี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับผมก็จะมาแกะแข้งให้ดูสำหรับคนที่ถามพี่ไล่เม็ดอะไรใช่ไหม
อ่า
คือเราจะไม่บอกเลยว่าว่าเราใช้เบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้เราจะชั่งให้ดูเลยอ่ะเราจะชั่งให้ดูเลยทุกคนก็ไป
อ่า
เดี๋ยวขอเอารถลงก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวตัดวิดีโอไปตอนเอารถลงเลยไป โอเคครับทุกคนก็ก่อนที่เราจะไปรีวิวรถเนี่ยก็อยากจะแนะนำเว็บเกมดีๆที่เราไปกดกันมา
อ่า
นี่ซื้ออันนี้เลยนี่
คืออะไรวะอ่า
ล้อก็ไม่ได้ลื่นอะไรเลยนี่ <laughs> ช่างทำมานี่เห็นแต่หมุนเล่นอยู่นั่นแหละ ไม่ได้ลื่นอะไรเลยเป็นไงอ่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวดำนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นคนดูเชียร์พี่เมื่อไหร่พี่จะแปลงเป็นดิสอ่ะมันจะมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ เมื่อไหร่พี่จะแปลงเป็นดิสนะครับผมก็ <laughs> เป็นดิสแล้วอยากให้เป็นดัมเป็นดัมอยากให้เป็นดิสอันนี้ผมก็งงเหมือนกันเวฟเราเป็นไง เวฟเราเนี่ยเป็นดิสนะพี่ทำเป็นดัมเออโอเค
อ่า
ตามนั้นแหละ <laughs> ก็ล้อเนี่ยจะเป็นล้อเขาเรียกว่าอะไรนะ ล้อล้อ
คอมดาวหรือเปล่า
คอมดาวเออคอมดาวอ่าคอมดาวนะครับผมอ่าเห็นไหมแต่ว่ามันจะมีรอยร้าวหน่อย เห็นนะ
คอมดาว
เออเป็นล้อหนึ่งจุดสองยางเนี่ยจะเป็นยาง ไหนล่ะ สี่สิบห้าทับเก้าสิบนะผม เป็นไง
สี่สิบห้าทับเก้าสิบ
เออมันเล็กจังวะถ้าเราแบบทำทรงเชงเนี่ยมันต้องใส่อย่างนี้เลยปะมาดูดิมาดูหน้ายางดิทุกคน <laughs> มันเล็กมากนะครับผมมา เนี่ย
เทียบกับฝ่ามือนี่โคตรใหญ่
เออมันเล็กมากมาเทียบใส่เนี่ยล้อเนี่ย
โอ้
มันเล็กเกินไปเวลาหมอบเนี่ยแบบว่าเสียวนะเสียวแบบมันสะบัดพาสะบัดอะไรเงี้ยแล้วแบบ เรามาหมอบโยเงี้ยเห็นปะ
อ่า
คือแบบโคตรร่อนอ่ะเออมันร่อนอ่ะน่ากลัวนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะผมยางเนี่ยจะเป็นยี่ห้อนี้อ่ะ
ร่อน
ยี่ห้ออะไรวะนี่ดีรับเบอร์ก็โช้คหน้าเนี่ยน่าจะตัดออกประมาณสองได้ไหม
สองเหรอ
ไม่รู้อันนี้คือไม่รู้จริงๆทุกคนอ่ะมาดูมาดูเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ใส่เป็นแผงคอมิเนียม
โอ้
ไปดูฝั่งนู้นไปดูข้างบน
นี่นะครับแผงคอมีเนียม
อ่า เป็นไง ปั๊มเนี่ยน่าจะเป็นปั๊มฟีโน่ของราคาแบบสองสามร้อยนะผมใส่เป็นแบบไม่แพงอ่ะเออ
เป็นระบบ
ก็สายเบรกเนี่ยเอามาดู พวกปั๊มพวกอะไรเงี้ยเห็นไหมก็จะเป็นของแบบ ของพอใช้ได้อ่ะแต่ว่าไม่ดีหรอก
อ่า
เน้นของแท้ดีกว่านะผมระบบเบรกเนี่ยต้องเน้นเป็นของแท้เท่านั้นถ้าเป็นของก๊อปนะถ้าแบบว่าเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ย คือส่วนตัวนะอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะผมใช้เป็นของเดิมติดรถดีกว่านะนะ
อ่า
ถ้าแบบว่าจะใช้เป็นของพวกนั้นอันนี้ความคิดส่วนตัวนะทุกคนอ่าโช้คเนี่ยผมไม่โหลดเพิ่มผมไม่รู้ว่าเขาตัดมากี่นิ้วทุกคนเออผมก็เลยแบบว่าไม่บอกแล้วกันอ่า แล้วก็ ล้อหลังเนี่ยจะเป็นล้อโยโกะโยโกฮามะ ใช่ไหม เนี่ยโยโกะ
อา
โยโกะเออเป็นล้อโยโยโกะโยโกนั่นแหละที่เขาเรียกกันนะผมอ่าล้อหลังก็ไม่ได้ลื่นอะไรหรอกปกตินั่นแหละ อ่าแล้วก็มือลิงเนี่ยของอะไรไม่รู้ เออของอะไรวะ ไม่รู้
ไม่แน่ใจนะครับ
<laughs> ไม่รู้
<chuckles>
<laughs> อ่าประมาณนี้ทุกคนโช้คหลังจะเป็นโช้ค วาย เอส เอส อ่าเนี่ยโช้คหลัง วาย เอส เอส แล้วก็เซตใหม่
โอ้โฮ
คือเซตใหม่ เนี่ย
อา
เออ เนี่ยก็คือคล้ายๆรถแข่งต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าคล้ายๆรถแข่งเออคล้ายๆรถแข่งเลยทุกคน
อา
ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนท่อเนี่ยเป็นท่อหมกอ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังท้ายคลิปแล้วกันอ่ะมาดู ท่อเนี่ยเป็นท่อหมกนะทุกคนเหมือนแบบยุคยุคก่อนๆเลยที่เขาเล่นกันแล้วทำแบบ จุกอันนี้ออกมานะ
อ๋อ
สมัยนี้ไม่เป็นแล้วนะอย่างเงี้ยสมัยนี้ต้องเป็นปลายกลวยออกไปเท่านั้นทุกคนอ่าถ้าสังเกตเนี่ยเขาไม่เป็นแล้วนะแบบจุกเนี้ยเขาจะเป็นแบบปลายกลวยออกไปประมาณนี้ทุกคน
อา
ตามยุคตามสมัยนะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้ชุดสีก็ทั่วไปทุกคนผมเบิกใหม่ประมาณพันกว่าบาทแล้วก็ตรงนี้ถ้าของใครแบบว่าเนี่ยถ้าของใครแบบว่ามันเก่านะครับผมสามารถเปลี่ยนใหม่ได้เห็นไหมของเราเนี่ยใสๆเลยข้างในเนี่ยคือมันยังใหม่อยู่เพราะมันโดนประกอบอยู่ถูกปะ
อา
เออเราก็แค่เปลี่ยนกรอบมันแค่นั้นเองมันก็ใหม่นะครับผมแล้วก็ part เนี่ย part พวก part นี้ติดมากับรถนะทุกคนเนี่ยดู ใช่ไหม
ยังดีอยู่นะ
เออสวิตช์เนี่ยเบิกใหม่ซ้ายขวาประมาณห้าหกร้อยประมาณนี้ทุกคนนอกนั้นก็เนี่ยช่างทำมาให้นะครับผมระบบ Aerodynamic
<chuckles>
แบบว่าถ้าแบบว่าเราแบบว่าอยากกินแกงร้อนๆเนี่ยแล้วแบบ
ทำยังไงครับ?
คือมันมันร้อนอ่ะเข้าใจไหมเราขี้เกียจเป่าเนี่ยเพียงแค่คุณเอาถุงมาไว้ตรงนี้ไปเนี่ยห้อยไว้ตรงนี้ไปแล้วเราซัดรถแบบหมดปอกแค่นั้นเองแกงคุณเนี่ยจะเย็นทันทีนะผมสามารถไปรับประทานได้เลยนะผมอ่า
อา อันนี้ใช้งานได้จริงหรือเปล่า
ใช้งานได้จริงถ้าลมเข้าปุ๊บตรงนี้ใช่ไหมบิดหมดปอกเนี่ยสามารถรับประทานได้เลยไม่ต้องเป่านะครับผมไม่ต้องแบบ
<chuckles> คือกลับถึงบ้านแบบว่าไม่ต้องเป่าเลย
เออซดได้เลยแกงร้อนๆนะครับผม เขาทำมาเพื่อสิ่งนี้อ่า
อา
หยอกหยอกหยอก
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวสำหรับน้องๆที่แบบว่าคือ รุ่นเล็กๆอ่ะรุ่นตัวเล็กอ่ะเออเขาไม่รู้จริงๆเนี่ยเขาเจาะให้ว่ามีลมผ่านตรงนี้เพราะลมเนี่ยเขาบอกว่าช่วยได้จริง
อืม
เวลาเจาะแล้วแบบว่ามีลมผ่านตรงนี้เข้าใจไหมปกติตรงนี้มันเป็นทึบไปเลย
อา อ๋อ
พี่แกก็เลยแบบว่าเจาะให้ลมผ่านเออแบบให้มันแบบว่าระบายเฮ้ยให้ลมแบบเออนั่นแหละเหมือนพัดลมเป่าตรงนี้จบอย่าอธิบายให้มันเข้าใจยากนะครับผมอ่าประมาณนี้
Aerodynamic ใช่ไหม?
ส่วนอันนี้สายอะไรก็เป็นสายระบายนะผมถ้า ถ้าแบบว่า เห็นตรงปลายปลายสายเนี่ยน้ำมันเครื่องจะออกตรงนั้นประมาณนี้แล้วก็สายตรงนี้เหมือนมันมีลมอ่ะมันก็เหมือนสายระบายเจาะให้มันหายใจ
อืม โอ้
เออประมาณนั้นแหละ อ่าตัวตรงนี้มันแตกนะเนี่ยตรงนี้ของเรามันแตก เราไม่ได้เสียบปล่อยไปเลย อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาลื้อให้ทุกคนดูเลยแบบช่างดูเลยว่าเฮ้ยคลัตช์หลังเนี่ยเราใช้เป็นของอะไรเฮ้ยเม็ดของเราเนี่ยใช้เบอร์อะไรมั่งถูกไหม
อา
เอออ่าเราจะไม่บอกเป็นเบอร์เป็นเบอร์จะหาว่าหมกเพราะว่าน้ำหนักเราอ่ะมันสู้พวกตัวเล็กถ้าทำสเต็ปเดียวกันอ่ะพวกตัวเล็กยังไงก็แดกเราถูกไหม
อา
ก็เลยแบบว่าเฮ้ยหมกไปก็มีค่าเท่าเดิมใช่ไหมแทบไม่ได้ใช้หรอกนะแต่ว่านั่นแหละเราต้องเอามาชั่งไง
อา
อ่ะ
แกะให้ดูตรงนี้เลย
เออ เราไม่หมกหรอกตามนั้นแหละทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยทำไปสวนหรือว่าทำไปเชงกับใครไงเข้าใจป่ะเออ
อ่า
นะคาบูที่ใช้เนี่ยจะเป็นคาบูเคเหลี่ยมอ่ะมาดู มาดูฝั่งนี้ เห็นป่ะ
ครับดูเคเหลี่ยม
เป็นคาบูเคเหลี่ยมนะครับแล้วก็เห็นตรงนี้ไหม
อ่า
เออทำแบบเราจะไม่ใช้แบบว่าบางคนอะไรนะบางคนจักรยานเราจะใช้เป็นแบบนี้
โอ
เอ้อตอนแรกก็หมกหมกแหละอ่ะดูประเก็นดูประเก็นมีประเก็นด้วยนี่มาดูประเก็นฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ถ่ายไม่เห็นนะ
เห็นไหมเนี่ยประเก็นเนี่ยตรงนิ้วชี้เนี่ยประเก็นน่ะสีเงินเห็นปะ
เกนครับ
เห็นไหม เออ สามมิล นะ
จริงๆแล้วคันนี้อย่างที่บอกว่าเคยรีวิวไปหลายรอบแล้วนะ
ไม่มันตอนนั้นมันคนละสเต็ป อืม
อืม
ทำไมถึงเป็นลูกหกสิบห้าที่จริงเนี่ยมันเป็นลูก ซี บี นะผมก็คือ ซี บี ชักสามที่เขา พูดกันสมัยแต่ก่อนเออแต่ก่อนมีอะไรลูกเชียร์ลูกคาเซ่ลูกโซเขาจะไม่เรียกแบบอย่างนี้นะทุกคนแบบเฮ้ยลูกห้าเก้า
อ๋อ อ่า ไม่รู้ไม่เรียกเป็นตัวเลขใช่ไหม
ลูกหกสี่ลูกหกสามใช่แบบว่าลูกห้าเก้าเนี่ยสมัยแต่ก่อนก็เป็นลูกโซ
อ๋อ
อะไรประมาณนี้เออที่เราแว้นกันแต่ก่อน
<chuckles>
<laughs> อ่ะ เราจะมาชั่งเม็ดกันทุกคนว่ามันเบอร์อะไรทุกคนกี่ตัวเนี่ย เออครบนะครับผมอ่าตัวแรกนะครับผมเม็ดเบอร์เก้าตัวแรกนะ ตึ๊บ เม็ดเบอร์ที่สอง เบอร์สิบ เม็ดเบอร์ที่สามสิบเอ็ด เม็ดเบอร์ที่สี่ เบอร์สิบ เบอร์ที่ห้า เบอร์สิบเฮ้ย สรุปเก้าหรือสิบเฮ้ยเอาดี
เบอร์เก้าครับ
เบอร์เก้า อ่ะเม็ดเบอร์ที่หก เบอร์สิบเอ็ด อ่าเราไม่สนใจหรอกว่ามันจะแรงไม่แรงเพราะว่าสเต็ปเราก็ไม่ได้หมกไงคือเอาง่ายๆคือขอแค่มันมีกำลังมากกว่าเดิมทำให้แบบว่าเรายกล้อได้โดยที่แบบว่าเครื่องไม่สะดุดแค่นั้นแหละเราเรามาดูคันหลังว่ามันจะใช้เป็นของอะไรนะผมอ่ะ เฮ้ย มันเบอร์ยี่สิบสี่ไม่เหรอ อ่ะ เรื่องให้ดูสดเลย คัดหลังจะใช้เป็นของอันนี้มันไหม้ไปหมดแล้ว
โอ้โห
มันไหม้หมดแล้วคัดหลังใช้ของ เขาเรียกว่าอะไรคัดทองแดงอ่ะเนี่ยเอาดูใกล้ๆดิ เนี่ย
โอ
คัดทองแดง้ เห็นไหม เนี่ยกะโหลกคัดเนี่ยเป็นกะโหลกคัดเดิมแบบไม่กัดลายนะทุกคน เห็นไหม
อืม
ขนาดไม่กัดลายนะเว้ยมันยังล็อกอ่ะคิดดู มันมันร้อนหรือมันอะไรผมก็ไม่รู้นะทุกคน อนาคตเนี่ยเราอาจจะ up step ถูกไหมตามที่เราคุยกันไว้นะตากล้องนะ
อ๋อ อ่ะ
อยาก up เป็นแบบชักเจ็ดชักเก้าอะไรอย่างนี้อันนี้คือผมพูดเลยนะอยากจะทำเป็นพวกหกหกชักเก้าถ้าสภาพมันมาแนวนี้แล้วถูกไหม
อ๋อ
ขี้เกียจทำคืนละ อยากจะทำเป็นแบบว่าพวกชักเจ็ดชักเก้าแบบขี่ใช้งานนะก็ไม่ถือแบบว่าดันโลก็ไล่สักโลนึงอะไรเงี้ยทุกคนแต่ที่จริงเขาวิ่งกันแค่ไม่กี่เมตรหรอกรถพวกนี้
อ่า อ่า
คือถ้าใครลองขับจะรู้นะผมว่าแม่งรอบแม่งสุดไวมาก สเต็ปแว้นเนี่ย ตอนแรกอ่ะก็กะจะเอาแบบว่าสภาพ ขี่ซื้อแกง
อ๋อ เอาไปเอามา
ช่างก็ทำมาสภาพนี้แหละ ทุกคน อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวจะยกล้อให้ดูสักสเต็ปแล้วกันทุกคนอ่ะไป แบตที่ผมใช้นะครับผม เนี่ย จะเป็นแบตยี่ห้อเนี้ย
โอ้โห <chuckles>
เนี่ยหกจุดสาม เห็นไหม
อืม
หรือว่าแบตใส่พวกรถพวก ซี บี อาร์ ที่จริงอ่ะเราไม่ได้ต่ออย่างนี้หรอกเนี่ยช่างเขาไม่ได้ต่อให้อย่างนี้หรอกแต่เราอ่ะมาต่อกันเองอันนี้คือแบต
อ่า
เอ็ม เอส เอ็กซ์ เพราะว่าแบตมันหมดไง
อ๋
อืม
อ
ลูกเดียวก็สตาร์ทติดเอาจริงอ่ะ แล้วก็ส่วนไดสตาร์ทเนี่ยใช้เป็นไดดำนะครับผมเป็นไดแต่งอืมไม่ใช่ไดบอสนะเป็นไดแต่งไดดำแบบที่เขาเรียกกันนะอ่ะ มันยังเย็นอยู่ มันก็ไม่แรงเท่าไหร่นะแต่ก็แบบว่ายกล้อก็พอได้อยู่ทุกคนตื้นได้เรื่องอยู่ ประมาณนี้ทุกคนหกหกเฮ้ยไม่ใช่หกหก หกห้าชักสามแต่มันเหลืออีกนิดยืนบอกเลยปะล่ะไม่ต้องดราม่านะผมทางที่ผมมาเล่นเนี่ยคือมันเป็นทางที่แบบว่า
เฮ้ยเฮ้ย เออ ไปนาปะ
เออเป็นทางไปนานะผมรถไม่ค่อยผ่าน แต่แบบว่าเนี่ยที่เห็นแบบเนี่ยดูชาวนาเขาผ่าน
อื
นะ
ม
คือเขาดูดข้าวเขาดูดข้าวกันอยู่ตรงนู้นวัยรุ่นดูดข้าวไงวัยรุ่นตากข้าวข้างทาง
อ๋อ
แล้วก็ท่อก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายแล้วก็มาบิดแค่ทีสองทีนะ
หมกหมกเลย
แล้วก็ไม่ได้ไปยกตัดหน้าหรือว่ายกอะไรในชุมชนนะทุกคน ไป เดี๋ยวอ่ะ ไม่ใช่อะไรทุกคนเนี่ย ลมยางมันแบนมากอ่ะเห็นไหมแล้วแบบล้อมันเล็กอ่ะ นะ
เวลาลงดังเอียดเลยว่ะ
พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน หกห้าชักสามนะผมรถสเต็ปยกล้อ ประมาณนี้ก็รีวิวให้ดูแล้วนะผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนอย่าลืมช่องสำรองผมนะฝากไว้ด้วยนะผมที่ป๊อกกี้โคนะฮะจะขึ้นไว้นะผมอ่ะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนไปละทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเดินอะไรกัน
เฮ้ย
ไป